สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ZeoN Channel แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับใน map ที่มีชื่อว่า Speed Draw นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาโชว์ศิลปะเกรด 4 ของฉันให้ทุกคนดูกันนะครับว่ามันโหดแค่ไหน แบบทุกคนเห็นศิลปะเกรด 4 แล้วก็แบบร้องเลยแบบร้องกรี๊ดเลยกรี๊ดแบบ อะไรแบบนี้เลยนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ใหม่เพราะว่าจะเรียกว่าใหม่มันก็เรียกไม่ได้เลยเนาะเพราะมันสร้างเมื่อตอนปี 2021 อ่ะแล้วก็เพิ่งอัปเดตเมื่อ 5 วันที่แล้วเนาะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าศิลปะเกรด 4 ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะหล่อเท่ขนาดไหนไปดูกันเลย โอเคตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรูปแรกเนี่ยธีมก็คือ boat นะครับ boat หรือว่าเรือนั่นเองครับโอ้โหวาดเรือผมบอกเลยว่าศิลปะเกรด 4 ของฉันเนี่ยวาดเรือได้หล่อเท่มากๆเลยเริ่มจากผมจะใช้สีดำก่อนนะจ๊ะในการวาดเราจะวาดเป็นโค้งหางทำไมเส้นไม่ตรงผมขอใช้นี้ลบก่อนลบก่อนลบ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  เป็นไงศิลปะเกรด 4 นี้แล้วก็ลากไปแบบนี้ปึ๊บก็ลากไปแบบนี้ เห็นไหมเรือแบบมินิมอลสไตล์มินิมอลจัดเอ๊ะเท่ว่ะทุกคนเรือผมสไตล์มินิมอลของจริง มีตรงนี้ด้วยแล้วก็จากนั้นเราต้องใช้สีอะไรดีสีฟ้าแล้วกันเนาะฟ้าออกฟ้าขาว อ๋อเส้นใหญ่ที่เป่งเลยเดี๋ยวเส้นมันใหญ่เกิน โอเค นี่เรือใบของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยศิลปะเกรด 4 ของแท้เอ้ยเดี๋ยวทุกคนมันจะไม่สมจริงไว้นะผมไม่ได้ใส่น้ำเข้าไป นี่ศิลปะเกรด 4 ศิลปะเกรด 4 ของแท้เห็นแล้วต้องกรี๊ดแบบ เลยศิลปะเกรด 4 จริงๆได้แล้วครับเสร็จแล้วสำหรับเรือผมเป็นไงศิลปะเกรด 4 นี่ศิลปะเกรด 4 ชอบอะศิลปะเกรด 4 นี่นะครับก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรือใบของผมนะ submit ไปเลย Speed Draw โอเคตอนนี้เราก็มารอหน้าประกาศผลนะครับหรือทุกคนเห็น รางวัลของผมเนี่ยต้องแบบ เลย ถ้าทุกคนเห็น ระหว่างรอเนี่ยเราก็มาเตะฟุตบอลได้ด้วยอ๋อว้าวเตะฟุตบอลให้ เตะฟุตบอลนี่เตะฟุตบอลนี้ เชื่อไหมว่าผลงานผมอะที่หนึ่งเว้ยยังไงก็ที่หนึ่งอยู่ละถ้าไม่ได้ที่หนึ่งนี่พวกนี้มันตามไม่ถึงเว้ยตามไม่ถึงของจริงเลยยังไงศิลปะผมก็เกรด 4แน่นี่ โอเคศูนย์หมดเวลาตอนนี้เรามาถึงช่วงประกาศผลคะแนนแล้ว yes yes เรามาถึงช่วงประกาศผลคะแนนเดี๋ยวนะ โบทแค่นี้เลย แค่นี้จริงๆเอาเป็น1 ดาวแล้วกัน ให้แค่นี้เลย เหลือเชื่อ ไม่เอาดิ นี่มาอะไรที่คน นี่มันอามง ตึงตึง ไอ้เขาให้วาดโบ๊ทไม่ใช่อมองกุสแต่ผมชอบเอาไป3 โอ้นี่ boat อะไรเนี่ยนี่มัน อันนี้มันแบบเป็นที่พายใช่ไหมที่เรายืนอ่ะ ถือว่าโอเคเอาไป2ดาวให้เกมที่สนุกครับผมชอบดีความสร้างสรรค์จุดดีจริงไงนี่ไง boat ของแท้เฮ้ยไม่ได้ของผมสวยกว่า เอาไปหนึ่งพอเทียบกันไม่ได้เทียบกันไม่ได้ไม่ได้คือต้องดูของฉันวู้ boat นี่คือ boat ของคุณนะครับดูสิเห็นไหม การละเลงศิลปะอันสุดยอดยังชอบเลยเอาไป1ดาวพอไป2 2 2ถือว่าโอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคนี่ boat ของฉันดูสิ boat ของฉัน my boat my boat my boat ใช่นี่ boat ทุกคนต้องให้5ดาวแล้วใช่ไหมต้องให้5ดาวแล้วศิลปะสุดหล่อเท่ นี่ boat เอ๊ะก๊อปปี้กันมาเลยดีกว่า boat นี่มันเหมือนเป็นไม้นะผมโอเคค่อนข้างสวยอยู่เอาไป2แล้วกัน ถึงมันจะวาดยากไปนิดนึงผมว่านะมั้งโอเค the winner are โอ้โหได้ที่2ทำไมอ่ะดูดิเฮ้ยไม่เกี่ยว boat ผมให้ศิลปทุกคนผมเทียบ2รูปนี้ ผมไม่สวยกว่าเขาตรงไหนเอ้ยแต่ว่าเราได้ดาวอะไรเนี่ยดาวลิเตอร์อ๋อหรือว่าเพราะว่าเราได้ดาวเท่ากันเหรอใช่ไหมเราได้ดาวอ๋อคือที่จริงผมก็ถือว่าได้ที่1หรือเปล่าเมื่อกี้เพราะว่ามันดาวเท่ากันนะเห็นไหมทุกคนดาวเท่ากันถือว่าผมที่1ครับไม่เกี่ยวไม่นับถือว่าผมที่1 <laughs> ที่1เว้ยไคซากิดูเห็นไหมรูปหล่อเท่ <laughs> ศิลปะเกรด 4ทุกคน นี่ที่เองได้ที่1อ่ะเพราะว่าแบบไม่รู้ทำไมเหมือนกันจริงๆฉันควรได้ที่1มากกว่าเราไปรอบต่อไปกันดีกว่าว่าเราจะได้วาดอะไรทุกคนรอบนี้เราได้วาดเงานี้เงาคาวเราได้วาดค้างคาวทุยเราได้วาดวัวครับคาวที่แปลว่าวัวเนาะ โอ้ บอกเลยว่างานนี้ค่อนข้างยากพอสมควร <laughs> ผมจะวาดยังไงวะเริ่มจากเราต้องวาดขามันก่อนเดี๋ยวนะเราควรจะเอาสีขาวใช่ไหมขาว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 แล้วก็วาดขามัน ขา เดี๋ยว ลบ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 ก่อนลบก่อนลบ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 โอเคเราต้องวาดขามันก่อนวาดขามัน ขาวาดขาสองข้าง เดี๋ยวทำไมขาเป็นแบบนี้วะลบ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 ขาโอเควาดประมาณนี้หูเวลาลดโคตรเร็วเลยทุกคนเดี๋ยว แล้วก็วาดตัวมันแบบนี้ Oh my god <laughs> Oh my god แล้วก็วาดหน้ามัน <laughs> Oh my god ศิลปะเกรดสี่ใครเห็นแล้วต้องร้อง Oh my god แล้วก็ลายดำลายดำลายดำศิลปะเกรดสี่เว้ย กลัวศิลปะเกรดสี่ของแท้ ศิลปะเกรดสี่เราต้องระบายสีด้วยระบายสีระบายสี ระบายสีตึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ต่อไปเรามาแต่งเติมด้านหน้ากันดีกว่าเราเขาต้องการหูสีดำด้วยครับ สีดำหูสีดำใช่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 เป็นไงศิลปะเกรดสี่ทุกคน สบายสบายสบาย เวลาถือว่าค่อนข้างโอ มันจะถือว่าเยอะดีไหมเพราะว่าผมก็ใช้เวลาไม่เยอะ <laughs> แล้วก็ใส่ตาใส่ตาใส่ตา <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะแล้วก็จมูกออกสีเนื้อเนื้อใช่ไหมจมูกสีเนื้อเนื้อ <laughs> ศิลปะเกรดสี่ ชอบชอบชอบมันต้องอย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวเราขัดตรงนี้ไปไม่ได้เว้ยไม่งั้นเราจะไม่แสดงมันจะไม่ใช่วัวใช่วัวต้องมีอันนี้นมมันนะครับบอกเลยว่าศิลปะเกรดสี่คุณครูศิลปะเห็นนี่ก็แบบโอ้โหเก่งยังเลยเขาเก่งมากเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย0 คะแนน very good โอเคครับตอนนี้เราได้ <laughs> ภาพวาดสุดหล่อเท่ของเรามาแล้วครับโอเคเรา submit กันดีกว่าไป <laughs> ระหว่างนี้เรามาดูตรงร้านอ๋อเราสามารถอัปเกรดอันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับอันนี้คือร้านขายของเนาะปึ๊บ มีแค่นี้เหรอเดี๋ยวโอ้อะไรวะโอเคโอ้โหนี่คุณนี่มึงวัวหรือหมูเนี่ยนี่มันตัวอะไรก่อนผมโอเคถือว่าโอเคนะสำหรับผมเอาไป2 ดาวครับถือว่าสวย <laughs> เฮ้ยแต่ว่ายังไงก็สู้ของผมแป๊บแป๊บ What the heck นี่มันตัวอะไรเนี่ยทุกคน มันคืออะไรมันคือจรวดละไม่ให้ได้ไหมถ้าสมมติผมไม่ให้ดาวมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะอ๋อก็ถือว่าเราไม่ให้ นี่แฮะนี่วัวเกรด5เลยนี่วัวเกรด5นี่ เฮ้ยถือว่าโอเคเอาไป1 ดาว มันจะไม่มีใครที่วาดแบบ ชิ้นเอกมาเลยว่ะเดี๋ยวต้องดูของฉัน นี่ขาว <laughs> นี่หน้าขาวขาวหูชมพูด้วยสุดยอด very good very good ไปเลยเพื่อนเอาไป2 ดาวเอ้ยเอาดาวเดียว เราต้องตัดกำลังคนอื่นไม่เพื่อที่เราจะได้ที่หนึ่งทุกคน <laughs> นี่มันตัวอะไรนี่มัน banana เหรอนี่มัน banana เหรอทุกคนมันไม่ใช่วัวแล้วฮัลโหลหรือว่านี่เขาวะผมมองไม่ออกจริงๆผมรู้สึกว่าผมมองไม่ออกมากเลยรุ่นนี้ <laughs> นี่ทุกคนนี่มันงานชิ้นเอกศิลปะเกรด4นี่วัวของแท้ใครเห็นแล้วต้องกรี๊ดเลยกรี๊ดแบบ <laughs> ใครเห็นแล้วต้องกรี๊ดจริงๆศิลปะเกรด4ผู้ชนะก็คือต้องเป็นผมอยู่แล้วศิลปะเกรด4เฮ้ย บ้าไปแล้วเฮ้ยทุกคนเป็นไปได้ผมไม่ติดว่าศิลปะเกรด4ไม่ โอ้โห ผมได้แค่ที่4เองอ่ะทำไมล่ะศิลปะเกรด4ของฉันมันไม่ดีตรงไหน ฮ่ามันไม่ดีตรงไหนโอ้ my god ทุกคนพวกนี้มันตามไม่ถึงเว้ยศิลปะเกรด4มันมองไม่ออกกันอ่ะมันมองไม่ออกอ่ะเมื่อกี้ของผมคือสุดยอดที่สุดแล้วเว้ยศิลปะเกรด4เลยนะ แหมไม่ไหวละต้องตามต่อไปผมต้องไปล้างมือสักหน่อยละล้างแค้นไม่ใช่ล้างมือโอ้โหต่อไปเขาให้วาด Roblox ครับ วาดอะไรว่า Roblox ถามจริง ให้วาดอะไรว่า Roblox เดี๋ยวนะวาด Roblox เหรอ ผมคิดไม่ออกเลยทุกคน Roblox Roblox วาดอะไรวะโอ้ควรจะวาดอะไรกับ Roblox ดีแล้วก็ อันนี้ก็ต้องเป็นหัวคนเดี๋ยว มันให้วาด Roblox อะผมไม่รู้จะวาดอะไรอะโอเค เดี๋ยวอันนี้มันยางลบนี่หว่า เป็นไงทุกคนตอนนี้ผมได้สร้างผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นที่ขึ้นมาแล้วเกรด4ของแท้เลยนี่ นี่ครับ Roblox ตามธีมเป๊ะๆเนี่ยหัว Roblox เลยเนี่ยตัว Roblox ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงครับผมพูดตามตรงว่ายังไงก็ Roblox ของแท้แน่นอนว่าผลงานชิ้นนี้จะต้องได้ที่1ครับที่1เท่านั้นไม่มีที่2หรือที่3ไป submit เลย พอมาแล้วทุกคนหู Roblox อันแรกอันนี้ทำเป็นโลโก้เลยนี่หว่า เราต้องตัดกำลังคนอื่นไปเราจะไม่ให้คะแนนเลยเพื่อให้เราชนะ <laughs> เราต้องตัดกำลังคนอื่นเห็นไหมทุกคนนี่ผลงานที่เอก Roblox ต้องคนนี้เท่านั้นเกรด4ของแท้เห็นไหม10เต็ม10ถ้าชิ้นนี้ไม่ได้คือที่1นะผมบอกเลยว่าผมปิดคลิปเลย ยังไงก็ต้องได้ที่1ทุกคนทำเป็นโลโก้เห็นไหมมีแค่ผมคนเดียวผมว่าแต่นู้นทุกคนโลโก้หมดเลยไม่เกี่ยว โลโก้พวกคุณไม่มีความคิดอ่ะคือมันต้องเป็นแบบตัวแบบนู้นเว้ยใช่ไหม แบบเกรด4มันจะมีใครทำเหมือนผมไหมดูดิไม่มีมีแต่คนวาดสี่เหลี่ยมแล้วมีจุดตรงกลางมันไม่มีใครคิดแบบผมหรอกทุกคนจริงๆไม่มีใครคิดโอ้กูคิดพิเรนเกินไป มันคงไม่มีใครคิดเหมือนกูหรอกกูว่าแล้วมันคงไม่มีใครคิดเหมือนกูหรอกจริงๆก็ออกมา เฮ้ยคนนี้วาดนูบขึ้นมาด้วยเฮ้ยไอหมอนี่ ผมไม่อยากให้คะแนนอ่ะเดี๋ยวเขาชนะโคตรโกงเลยกู ไม่ให้ความเที่ยงธรรมจุด PNG เห็นไหมทุกคนทำเป็นโลโก้หมดเลยมีผมคนเดียวไม่ทำโลโก้ผมต้องได้ที่1แล้วแหละแบบเด่นสุดไงต้องได้ที่1เว้ยที่1จริงๆไม่มีทางที่ผมจะต้องได้ที่2เฮ้ยแล้วผู้ชนะคือ